สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับลุงชัยนะครับผม วันนี้นะครับไม่ได้รายงานราคาผักนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตลาด สี่มุมเมืองนะครับ ปิดทำการนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแจ้งนะครับข่าวดีนะครับให้กับ ทุกท่านนะครับที่เป็นเกษตรกรนะครับผมนะครับ คือนะครับวันนี้นะครับทางตลาดศรีเมืองนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับได้ เปิดทำการนะครับ ให้ ทางเกษตรกรนะครับเข้าไปทำการซื้อขายนะครับ พืชผลทางการเกษตรนะครับผมนะครับ ตามที่ ผมก็ได้เข้าไปดูใน ไลฟ์สดนะครับของทางตลาดนะครับ ก็พบว่ามีเกษตรกรนะครับ ก็เข้ามา นำผลผลิตเข้ามาซื้อขายนะครับ ในตลาดกันอย่างคึกคักนะครับ มีพืชผัก นานาชนิดนะครับ บางคนก็นะครับมาเต็มคันรถนะครับรถ กระบะรถ6ล้อนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถกระบะนั่นแหละนะครับ ก็มีพืชพันธุ์นะครับ พืชผักหลากหลายชนิดนะครับ เข้ามา ทำการซื้อขายนะครับ บางชนิดก็มีราคาสูงนะครับ บางชนิดก็ราคายังตกต่ำอยู่นะครับ บางชนิดก็ราคากลางๆนะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับที่ทางตลาดนะครับ ก็ได้มีมาตรการนะครับ เพื่อป้องกันหรือสกัด โควิด -19 นะครับ โดยการที่ทางตลาดได้ปิดนะปิดตลาดแล้วก็ทำการ ฆ่าเชื้อแล้วก็ให้พ่อค้าแม่ค้านะครับที่มาซื้อขายนะครับในตลาดคนงานเข็นผักแล้วก็เกษตรกรนะครับที่ นำพืชผักเข้ามาขายนะครับ ไปตรวจโควิดนะครับผมโดยทางตลาดนะครับได้ ออกค่าใช้จ่ายนะครับ ออกค่าใช้จ่ายในการ ตรวจนะครับผม ผลปรากฏว่านะครับไม่มีท่านใดนะครับ ติดโควิดในบริเวณตลาดนะครับผม ก็ถือเป็นข่าวดีนะครับที่ ทำให้เกษตรกรนะครับมีสถานที่หรือว่ามีที่ซื้อขายนะครับพืชผลนะครับทางการเกษตรนะครับ เดี๋ยวผมจะนำนะครับ บรรยากาศนะครับทางตลาดนะครับมาให้ดูนะครับบางส่วนนะครับผมว่า มีสถานการณ์เป็นเช่นไรนะครับ มีการซื้อขายมีการปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ในการที่จะ ป้องกันนะครับ เรื่องของโรคโควิด -19 นะครับผมเพื่อไม่ให้มีการ ติดเชื้อหรือระบาดภายในตลาดนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตราคาขึ้นมาทางหน้าเว็บนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้รีบนำข้อมูล ทางด้านราคานะครับมา รายงานนะครับให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับ ได้ รับรู้นะครับ ติดตามไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาแจ้งข่าวดีให้กับเกษตรกรทุกท่านนะครับ ผมนะครับ ได้รับทราบไปด้วยกันนะครับว่า ทางตลาดศรีเมืองนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นตลาดกลางสินค้าเกษตรแห่งประเทศไทยที่ใหญ่ ที่สุดก็ว่าได้นะครับผมนะครับได้เปิดทำการนะครับ ปกติก็จะเปิดวันที่2นะครับตามกำหนดนะครับ แต่ว่า ทางตลาดนะครับได้ ใช้มาตรการนะครับในการตรวจคัดกรอง ผู้ที่มาใช้บริการในตลาดนะครับ ปรากฏว่าก็ไม่มีใครติดโควิดแต่อย่างใดนะครับผมก็เลย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของ เกษตรกรนะครับ เพื่อให้เกษตรกรได้จำหน่ายผลผลิตนะครับมีสถานที่ได้นำผลผลิตมาขายนะครับ ก็เลยเปิดก่อนกำหนดนะครับผมนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับผมก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศท้ายคลิปกันนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ทางตลาดศรีเมืองนะครับมีมาตรการที่เข้มข้นจริงๆแล้วก็เสนอมาตรการนี้ให้กับจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งจังหวัดก็เห็นมาตรการนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ต้องบอกว่า สิ่งหนึ่งที่มันกระทบแล้วก็เป็นห่วงโซ่อาหารที่เกิดขึ้นเกษตรกรนะครับประมาณ 3-4 แสนคนนะฮะเกิดผลกระทบถ้ามีการปิดตลาดตรงนี้ไปนะครับ นะฮะวันหนึ่งเข้ามาโอ้โห 2-3 พันคัน นะครับถ้าคิดดูแล้วก็ความเสียหายหรือว่าเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นเนี่ย นะครับพังแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีการเร่งมาขายต้องตรวจหมดนะฮะไม่งั้นไม่มีสิทธิ์ขายนะครับเหล่านี้ตรวจมาหมดแล้วเนี่ยบัตรกำลังทยอยออกมาหมดแล้วนะครับเกือบหมดแล้วนะครับ ก็นี่ฮะ คนเข็นผักก็ต้องตรวจมีใบหมดนะครับผ่านสิ่งเหล่านี้นะครับคือวิถีชีวิตของคนของเกษตรกรนะครับซึ่งถ้ามีการปิดไปนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบเสียหายเพราะฉะนั้นอาคารผลไม้กับอาคารค้าปลีกมีผลกระทบน้อยนะฮะเลยยังไม่มีการที่จะเร่งเปิดก็ทำตามมาตรการของจังหวัดนะครับปิดไปที่นี่เนี่ยในตลาดศรีเมืองมีกำลังซื้อ ที่หมุนเวียนนะฮะประมาณ10,000 ตันต่อวันเลยฮะ นะฮะ10,000 ตันต่อวันเลยนะครับ คิดเป็น1 ใน 3ถึง1 ใน 4ของประเทศไทยเกษตรกรนะฮะเข้ามาประมาณสัก10,000 คน นะฮะหมื่น บ้านละ 3-4 คนก็ตีเป็น 3-4 แสนคนเลยนะฮะอันนี้คือส่งผลกระทบนะฮะถ้ามีการปิดไปหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมาตรการนะบรรยากาศนะครับ นี่คนเหล่านี้มีตรวจโควิดทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวนี่ครับบรรยากาศนะฮะ นี่ครับ415อยากคุยอะไรนะฮะทักทายมาก่อนเดี๋ยวผมไล่ดูให้ตอนนี้ นี่ผักสดๆนะครับผักสดๆมาแล้วมาแล้วนะครับ หอมโลละเท่าไหร่นะฮะโอ้นี่สตอมีสตอ ฮะสตอนี่สตอวันนี้ขายไง350โอ้โหนี่ฮะ เดี๋ยวขอไล่ดูนะฮะหอม วันนี้หอมโลเท่าไหร่ อันนี้ นี่หอมใช่ป่ะปะโต ตาลายนะแอดมินตาลาย อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรเนี่ย กุ้ยช่ายโอ้โหเราดูเป็นหอมซะไงมีอะไรมั่งเนี่ย
อันนี้การไฟฟ้า
ฮะ
ไฟฟ้า
ครับผม
ในการน้ำตาโก
น้ำเต้านะฮะมีโอ้ยอะไรร้านนี้แปลกๆนี่ฮะร้านนี้ขายของแปลกหมดเลย นะฮะ กระชายคนละร้าน ร้านนี้ขายของแปลกหมดเลย นี่ฮะ นี่ฮะสิบนี่ ดูนะ สดๆจากนี่ฮะอาคารผักนะครับลานผักเลยลากผักทิ้งกันนะครับนี่คือบรรยากาศซึ่งต้องบอกว่าทางตลาดศรีเมืองเนี่ยนะครับได้ให้ขยับขยาย ไปขายที่ตลาดปลาซึ่งเป็น ผักชีพอดีฮะ80วันนี้ฮะ นี่ฮะ80ชีวิตต้องสู้ครับชีวิตต้องสู้ชีวิตต้องดำเนินนะครับแล้วต้องอยู่กับเชื้อโรคให้ได้อีก2 ปีเพราะฉะนั้นท่านที่ใช้ชีวิตอยู่ก็ต้องตรวจต้องรักษาความสะอาดนะครับต้องล้างมือบ่อยๆนะครับนี่เท่าแก่อยู่นี่ เท่าแก่อันนี้หัวไชเท้าโลเท่าไหร่อันนี้คนซื้อคนขายเนี่ย
8 บาท
อ๋อ8 บาทนะ8 บาททางนี่กระชายดูกระชายหน่อยกระชายกี่บาทครับกี่บาท มากี่บาทบอกมา กี่บาท โลละ90โอ้ยเมื่อวานนี้โลละ100ตอนนี้มาศรีเมืองค่าน้ำมันถูกแล้วนะโลละ90ตัวนี้กระอาคานะวันนี้ขายโลเท่าไหร่25นะเดี๋ยวมาดู ซูมๆเลย25 คาสดๆนี่ แตงกวากี่บาทพี่ เท่าไหร่จ๊ะ15 บาทนะครับ10 บาทวันนี้อันนี้พริกอะไรอ่ะ พริกจินดาพริก ซุปเปอร์ฮัทโลเท่าไหร่40นะฮะนี่ประมาณพริกประมาณ40นะครับ ที่กำลังต้องการเป็นที่ต้องการตลาด อันนี้คือ ขิง <laughs> ถุงละกี่บาทถุงละโลเท่าไหร่วันนี้ โลเท่าไหร่นะ80 บาทนะครับ ผักกาดขาวโลเท่าไหร่คะ โลละ16 บาท ถั่ว8 บาทนะฮะถั่วประมาณ8 บาทอยู่ทรงตัวอยู่แต่3 วันแล้วมะเขือเหลืองนี่ก็เอ้ยมะนาวเหลือง <laughs> มองเป็นมะเขือละมะนาวเหลืองนี่ถุงละ60 บาทนะอันนี้ก็เดี๋ยวที่เรียกว่ามะเขือเปราะ โลเท่าไหร่ 28เบอร์สุดใบมะกรูดขายไง โล40นะฮะโอ้โหนี่ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ไปอุดหนุนอาหารการกินที่นั่นก็เศรษฐกิจก็ดีเลย นะครับดีเลย หลายคนก็ ลืมตาอ้าปาก ได้เลยนะครับขาย3-4 วัน